ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Days to Die นั่นเองนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเลยช่วงนี้นะครับผมก็เลยหาเกมเว็บเบราว์เซอร์มาให้เล่นนะครับผม บอกไปแล้วว่าเกมนี้เนี่ยผมเป็นเกมเว็บเบราว์เซอร์นะครับผมซึ่ง ใครมีเน็ตคนนั้นก็สามารถเล่นได้นะครับผมโอเคถ้าเกมเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูกันก่อนเลยก่อนอื่นผมขอปรับเสียงนะของผมก่อนนะฮะไม่แน่ใจว่ามันดังหรือเปล่าโอเคได้อยู่นะฮะ กด play ไปเลยนะครับผมเกมนี้เป็นเกมของค่าย Armor Game นะครับผมโอเค เกมนี้เนี่ยถ้าใครจำได้ผมก็เคยได้ลองเล่นมาบ้างแล้วนะครับผมใน ตอนนี้ผมได้สร้าง channel เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ดู cutscene กันไปก่อนนะครับผม แปลกันเอาเองนะครับผมก็แปลไม่ออกเหมือนกันนะครับผมโอเค เนื้อเรื่องนี้ก็คือประมาณว่ามีซอมบี้นะครับผมแล้วก็ เราเนี่ยก็ต้องพยายามเอาชีวิตรอดให้ได้จากซอมบี้นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเรามา ที่ Option นะครับผม Quality เราขอใช้แค่ Medium นะครับผมไม่เอา High จริงๆมันก็ใช้ High ได้นะ ใช้ High แล้วกันนะครับผมโอเค มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับผมโอเคกด New Game ไปนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะมีด่านให้เราเลือกทั้งหมด6ด่านนะครับผมซึ่ง ผมยังไม่ได้เล่นนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ ตอนนี้ผมสร้าง channel ใหม่ๆเลยนะครับผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับแล้วก็ลืมวิธีเล่นบ้างก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมโอเค ตรงนี้ก็จะมีสอนวิธีการเล่นนะครับผมกด AD นะครับผมเพื่อเดินซ้ายขวานั่นเองแล้วก็กด Space เพื่อ jump นะครับตรงนี้จะมีกระดาษอยู่นะครับผมถ้าขึ้นรูป question mark มันก็จะอ่านให้เรานั่นเองนะครับผม กด right arrow to move around อ่ะฮะแล้วก็ space to jump นะครับโอเคได้อยู่นะครับตรงนี้จะมีให้เราซื้อ barricade นะครับผมแต่ว่าผมขอเว้นไว้ก่อนละกันนะครับขอกด start ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผม อธิบายนะครับผมตรงนี้จะเป็น เงินของเรานะครับที่มีอยู่ข้างบนรูปหัวกะโหลกจะเป็นจำนวนคิวนะครับโอเคเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง สักครู่นะครับผมโอ้โหตอนนี้รู้สึก กดผิดนิดหน่อยนะครับโอเค โอเคโทษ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 นะครับผมโอเค โอเคนะผมก็เกมนี้ครับผมจะเป็นเกมที่เราเนี่ยมีหน้าที่คือเราต้องยิงซอมบี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ก็ยิงไปเรื่อยนะครับผมซึ่งซอมบี้แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถแล้วก็ทักษะแตกต่างกันไปนะครับผมอย่างเช่นว่าซอมบี้ธรรมดาเนี่ยจะสามารถยิง2ทีตายนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นซอมบี้ผู้หญิงต้องยิง3ทีนะครับอันนี้ยิง2ทีตายนะครับแล้วก็ตำรวจนี่ก็จะเก่งขึ้นมาอีกนะครับ ตำรวจต้องยิงถึงทำไมไม่นั่นวะนะครับถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีการ up skill ต่างๆขึ้นมาเองตามอัตโนมัตินะครับผมไม่ว่าจะเป็นยิงเร็วนะฮะหรือว่าจะมีความรุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมตรงนี้เราสามารถกด space bar เพื่อกระโดดนะครับผมได้อยู่แล้วก็จะมีของที่ตกจากซอมบี้มานะครับผมจะเป็นกล่อง heal นั่นเองนะครับผม ตอนนี้มีกระดาษอีกหนึ่งอันนะฮะ ตอนนี้เขาบอกว่ากด I เพื่อ Open Inventory นะครับ โอเคตอนนี้ขึ้นได้ผมเพิ่งรู้เนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งนี่ครับโหโอ้โห ทีเผลอเหรอทีเผลออย่างนี้เอ้ยตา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 ย นะครับผมเก็บกล่องตรงนี้นะครับผม Attack Damage บวก15นะครับ ตรงนี้จะเป็นอธิบายก่อนหนึ่งนะฮะตรงนี้จะเป็นค่า เลือดของเรานะครับผม ตอนนี้เหลือแค่ 60 เท่านั้นนะฮะ ส่วน Stay Alive for นี่ผมไม่แน่ใจนะครับผม ตอนนี้ผมขอข้ามไปก่อนละกันนะครับผม โอเค ตรงนี้มีอีกแล้วนะครับผม เขียนว่า buy and place barricade to help you survive นะครับผมก็คือให้เราซื้อนะ barricade นะครับหรือว่าที่คือที่กั้นไว้นะครับ เพื่อว่าจะให้เรามีชีวิตรอดอยู่นั่นเองนะฮะ กด 1 2 3 4 to change weapon นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีแค่ 2 อย่างก็คือมีดกับปืนนั่นเองนะครับ โอเค มาเอามา มา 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 มามีดก็ใช้ได้อยู่นะครับผมเท่าที่ดูแล้วนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคนะเพื่อเราเล่นจบไป 1 วันแล้วนะครับผม ตอนนี้มันก็จะขึ้นนะฮะประมาณว่า checkpoint ให้เรานะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็น day 1นะฮะ คือวันแรกเรา kill ไปได้ 63 ตัวนะฮะ ได้สกอร์ 1,650 คะแนนนะครับผม 3 more days to advance นะฮะคือเหลืออีกแค่ 3 วันเท่านั้นมันก็จะยากขึ้นกว่านี้นั่นเองนะครับ ถัดมานะฮะจะเป็นในเรื่องของ shop นะครับผม ซึ่งจะมีปืนขายค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับผม ซึ่งคุณภาพของแต่ละปืนก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมตาม ราคาด้วยนะครับ โอเค จะมีอยู่ 2 หน้าตอนนี้นะครับผม มี 3 หน้า 4 หน้านะฮะ แต่ว่ามีปืนแค่ 2 หน้าเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าอันนี้ผมก็คงจะเล่นไม่จบ มันน่าจะมีปืนต่อนะครับ แต่ว่าผมยังเล่นไม่เคยถึงสักทีนะครับผม ถ้าถัดมานะครับผมจะเป็นในเรื่องของ melee นะครับผมก็จะเป็นอาวุธที่เราต้องใช้ถือนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 4 อย่างเท่านั้นนะครับผมตอนนี้นะครับ ต่อมา explosive จะเป็นในเรื่องของระเบิดนะครับ แล้วก็ Merc Merc จะเป็นตัวละครที่เราใช้นะครับผม ซึ่งจะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะฮะ แล้วก็รวมถึงพลังการนะครับผมก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ความเร็วด้วยนั่นเองนะครับผม ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับผม ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของกระสุนนะครับผม ซึ่งปืนแต่ละชนิดนะฮะจะใช้กระสุนต่างกัน เราสามารถดูได้ที่ตรงนี้นะครับผม เห็นไหมฮะ 7.62 9 มม นะครับผม ตอนนี้เงินเราอยู่ที่ 2,350 บาท ซึ่งเราจะยังไม่ซื้ออะไรนะครับผม หรือจะซื้อ SMR แล้ว 2,500 ละกันนะครับผม โอเค กดดันไปก่อนนะครับ ตอนนี้กดดัน กดดันไม่ใช่ เอ๊ะ กดดันนั่นแหละ กดดัน เออ โอเคครับผม ตรงนี้ก็จะมีให้เราใส่อาวุธนะครับผม ซึ่งตอนนี้อาวุธมีแค่อันเดียว เราคงจะไม่ได้ใส่อะไรมากนะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเค กด close ไปก่อนนะครับผม ตอนนี้เราก็เริ่มมาที่ day 2 แล้วนะครับ ซึ่ง เรานะฮะจะตรงนี้จะมี barricade ให้นะครับผม ซึ่งมันจะ limit อยู่ที่ 2 อันเท่านั้นนะครับผม แล้วก็จะ ทำการวาง barricade ไว้นะครับ 1 อันตรงนี้ละกันนะครับผม คลิกเข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็จะวางได้เลย สามารถยกขึ้นได้วางกับหัวได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการถอน barricade ออก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเงินที่เราเสียไปเนี่ยจะได้กลับคืนมาด้วยหรือเปล่านะครับผม limit จะวางได้แค่ 2 อันเท่านั้นนะครับผมในตอนจุดๆนี้นะครับผม โอเค กด start ไปเลย นะครับ ตรงนี้จะเป็นบอกอาวุธบอกว่าเราใช้อาวุธอะไรอยู่ แล้วก็มีกระสุนเหลือเท่าไหร่นะครับผมนั่นเอง โอเคไป ปึ๊บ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 เกมนี้เนี่ยผมก็ถ้าเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเกมที่เล่นได้เพลินมากๆเลยนะครับผมก็ เล่นเรื่อยๆนะครับผมเพลินดีเพลินดีใช้ได้อยู่นะครับโอเคไปไปไป นะฮะโอเคไปไปไปเอาไปเอาไปไปไป ไปกินนี้ผมก็เกมนี้นี่จริงๆอาจจะมีเนื้อหาที่รุนแรงนะครับแต่ว่ากราฟิกนี่เป็นกราฟิกธรรมดามากนะครับแต่ว่า ถามว่ามันสนุกไหมมันเป็นเกมที่สนุกนะครับเพราะว่าสร้างความเพลินนะครับผมเรื่องคือเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับผมไม่ค่อยน่าเบื่อเท่าไหร่นะครับโอเค แต่ว่าส่วนนี้ก็เป็นเรื่องวิจารณญาณส่วนบุคคลด้วยนะครับว่ามันจะสนุกหรือเปล่ามันขึ้นกับทัศนคติแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ บอกไว้เลยว่าช่วงนี้อาจจะค่อนข้างงานยุ่งนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้มา cast เกมเลยนะครับเพราะว่า จะมีงานที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะแล้วก็อาจจะมีติดสอบกลางภาคด้วยนะฮะก็เลย ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายโอ้โหตอนนี้พูดมากไปหน่อยเนี่ยก็คือ เกมนี้ทำขึ้นมานะผมเพื่อจะมาคั่นโปรเจกต์ของเกม Minecraft นะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็จะพอมี map บ้างแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับเพราะว่างานเยอะมากเลยช่วงนี้นะครับผม ก็เลยทำหาเกมสนุกๆมาแนะนำให้เล่นกันก่อนนะฮะเบาๆชิวๆนะครับผมล้างสมองกันไปนะฮะ เรามาอ่านโน้ตต่อไปกันดีกว่านะครับ แป๊บหนึ่งฮะโอเค โน้ตนี้บอกว่าอะไรเอ่ยไม่เห็นครับผม อ้าว ไม่ขึ้นเหรอ โอเคครับผมเอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดครับ ผมต้องใช้มีดแล้วครับตอนนี้มามีดครับมีด เอ้ยเหลือเจ็ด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 ครับเหลือเจ็ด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  ตายกันพอดีโอเคครับผมโอ้โหเมื่อกี้กระสุนหมดพอดีเลยนะครับผม อีก2วันเท่านั้นเหลือก็จะถึงขั้น advance นะครับผมตรงนี้เนี่ยเขามีคำอธิบายว่าเราควรจะซื้อกระสุนนะครับผมซึ่งเมื่อกี้ผมก็ลืมนะฮะผมขออภัยด้วยจริงๆนะฮะเกือบตายไปแล้วทีเดียวนะครับ ตอนนี้เงินมีอยู่ 4,600 นะครับซึ่งเราสามารถซื้อ เกือบจะซื้อ MC ได้แล้วนะครับแต่เราขอซื้อไอ้นี่ละกันนะฮะ อันไหนวะไอ้นี่ครับ4,300นะครับผมตรงนี้ผมชอบมากเลยทีเดียวสเกปืน AK47 นะครับผมเราว่าเราซื้อกระสุนนะครับผมให้ตรงกับอาวุธที่เราใช้เลยนะครับผมคือ 7.62 นะครับมม.นะครับผมโอเคซื้อไปสักประมาณ เยอะขนาด390ก็น่าจะพอนะครับผมโอเคเรามากด close กันไปก่อนนะครับผม นะส่วน barricade นี้ผมไม่ต้องการใช้นะครับผมตอนนี้ยังจิ๊บจิ๊บอยู่นะครับเรามาใช้เอ้าลืมใส่อาวุธครับตรงนี้เลยกดตัว I นะครับผมเพื่อใส่ secondary นะครับผมแล้วก็กด close ไปเลย yes โอเคครับผมตอนนี้กดเลข2เพื่อใส่เพื่อเปลี่ยนที่มาอาวุธ secondary นะครับผม อาวุธแต่ละชนิดจะมีความรุนแรงที่ต่างกันนะครับผมโดยปืนนี้นะจะยิงทีเดียวสามารถตายได้เลยแต่ว่าถ้าใช้ปืนพิสตอลธรรมดานะครับต้องยิงถึง2ทีเลยเอ้ากระสุนหมดนี่หว่าลืมโอ้โห ดีไปน่าจะซื้อปืนนี้มาก่อนนะครับผมโอเคไปเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน นะครับผมคุณภาพต่างกันพอสมควรเลย damage จะรุนแรงกว่านะครับผมน่าจะถึง 1 เท่าเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลกันอีกทีนึงนะครับผมสำหรับปืน AK47 นะครับ หลายคนบอกว่าเรื่องการพูดของผมเปลี่ยนไปนะผมก็พยายามพูดให้มันหลายๆแนวไปนะครับผมจะเป็นในเรื่องของการรีวิวซะมากกว่าไม่ได้ในเรื่องการตลกนะครับผมโดยส่วนตัวผมแล้วไม่ใช่คนตลกด้วยซ้ำนะครับ เอ้ยฮะเอาไปนะครับ ครับแล้วก็ส่วนเรื่องของเกม Minecraft นะผมอาจจะ อีกนานพอสมควรแล้วก็เรื่องเกม Terraria ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เพื่อนผมก็ไม่ว่างเหมือนกันนะฮะก็คงจะไม่ได้เล่น Terraria สักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับ Minecraft Survival นะครับผมก็คงจะ ยังไม่ได้คิดแผนการอะไรไม่มากนะครับผมแต่ว่าผมก็จะมาเล่น map Minecraft ให้ดูนะครับผมซึ่งอาจจะไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดอาจจะย้อนกลับไปในเวอร์ชันเก่าเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกินสเปคอยู่พอสมควรเหมือนกันแล้วก็ผมก็ ไม่ค่อยจะได้ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับบางครั้งมันก็ทำให้ เครื่องผมก็ไม่ได้สูงมากนะบางครั้งก็ทำให้มัน lag ๆบ้างนะฮะอาจจะเล่นดูไม่สนุกหรือเปล่านะฮะโอเคตอนนี้ขึ้นมาว่าให้ ฆ่าซอมบี้ทั้งหมดที่กำลังมานะครับผมซึ่งใกล้หมดแล้วโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ day 3นะฮะ kill ไป256นะฮะสกอร์8,087นะฮะผม ใกล้จะถึงแล้วครับตรงนี้เรามาดูข้อมูลของมันก่อนนะครับผม ราคามันอยู่ที่ 4,300 นะฮะ damage 135 นั่นเองนะฮะ reload 0.77 วินะตอนนี้เป็นรูปเป็นตัว S นะครับผมถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมจะให้ดูอันที่มันเป็นขึ้นตัวนึงนะฮะ จะมีอยู่ประมาณ อันไหนเอ่ย ปกติมันจะขึ้นตัว S ตัวนี้เนี่ยผมซึ่งหมายถึง second ซึ่งแปลว่านาทีนั่นเองนะครับผม ใช้เวลา reload เท่าไหร่นะครับแล้วก็ RPS นี้ผมไม่แน่ใจนะฮะตอนนี้ขออภัยด้วยเลยทีเดียว นะฮะส่วนที่เหลือไม่เข้าใจเลยนะครับผมรู้แต่ว่า damage กับ reload เท่านั้นนะครับผมไม่ค่อยเล่นเกมพวกยิงเท่าไหร่นะฮะก็เลยไม่ค่อยเข้าใจนะฮะ ต่อมาเราจะมาทดสอบ อาวุธที่รุนแรงกว่านั้นก็คือ คาตานะนะฮะหรือไม่ก็เราซื้อ chainsaw เราคาตานะมาเล่นก่อนดีกว่านะ damage จะอยู่ที่ 95 นะครับผมซึ่ง รุนแรงกว่านี้อีกเว้ยโอเคครับ damage คาตานะรุนแรงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราซื้อมันเลยนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ซื้อกระสุนเพิ่มนิดหนึ่งนะครับผมเอาตังค์ให้เหลือ 2,000 นะครับ บ้านรวยทำไมจ๊ะโอเคครับผมต่อมาเราก็ต้องทำการ equip นะครับผม เอามานี่ละกัน ฮะ อ๋อนี่ใส่ explosive นะครับไม่เป็นไร กด close นะฮะเพื่อเริ่มเล่นในวันที่ 3 นั่นเองนะครับ ปึ๊บปึ๊บเราจะมาทดสอบดาบคาตานะกันปึ๊บ ตรงนี้ก็ทีเดียวตายเอ้ย2ทีนะครับผมประมาณทีถึง2ทีนะฮะประมาณนี้เลยซึ่งถือว่า damage ค่อนข้างรุนแรงนะฮะ โอเคครับผมก็กลับมาพบกันต่อนะครับผมก็เมื่อกี้ก็มีปัญหาเล็กน้อยนะครับก็เลย พออัดไปแล้วนะเมื่อกี้ก็ผมก็คือผมพักมานะแล้วก็อัดต่อเมื่อกี้แล้วก็ลืม เปิดใหม่นะครับผมก็เลยมีปัญหาเล็กน้อยไม่เป็นไรนะตอนนี้ก็เราปลดล็อกด่านมาอยู่ที่ด่านซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะครับผมก็เมื่อกี้เล่นต่อไปประมาณ5นาทีได้นะฮะแล้วก็ปลดล็อกด่านมาได้ด่านหนึ่งเลย นะครับผมซึ่งตรงนี้เราก็จะมาเล่นกันต่อนะครับโดย เมื่อกี้จากคลิปที่ผมอัดเสียไปเนี่ยผมได้พูดเลยว่าเป้าหมายของเรานะฮะคือการซื้อ นะฮะไอ้ปืนที่แพงที่สุดในนี้นะครับผมก็คือปืนอะไรไม่จำไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรนะฮะ เอา โอ้สกอร์0กรัมนะฮะตรงนี้เราซื้อไปแล้วนะครับผมแล้วก็ผมต้องการที่จะซื้อเป้าหมายคือไอ้นี่นะครับผม20,000 บาทเอ้ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน แสนแสนเยอะไปไหม เอา 15,000ก็พอมั้ง ไม่ <laughs> เป็นไรครับผมก็ตอนนี้เราคงจะอัดไปประมาณ10นาทีก็น่าจะจบคลิปแล้วนะฮะก็จากคลิปเมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยจริงนะฮะลืมใส่ secondary อีกเอาเข้าไป งั้นผมกด close ไปเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เราก็จะเริ่มสตาร์ทกันไปเลยนะครับผม จากคลิปเมื่อกี้ผมก็นั่งไล่อ่านโน้ตให้ฟังนะฮะแต่ไม่เป็นไรคลิปนี้อ่านใหม่ได้ครับไม่เป็นไรโอเคครับผมโน้ตนี้ไม่ได้บอกอะไรบอกไว้นะผมแต่ว่าตรงนี้มองไม่เห็นแล้วเสียใจจังเลยนะครับ มันจะบอกในตอนวันแรกซึ่งตอนนี้ผมเล่นถึงวันที่2แล้วนะครับผมเสียดายมากจริง เมื่อกี้นี้ถ้าคลิปเมื่อกี้ไม่เสียนะเดี๋ยวรู้เลยจบไปแล้วคลิปนี้โอ้โหนะครับก็ ตรงนี้เนี่ยเรานะฮะจะมาดูที่ป้าย นะครับผมจะขอสรุปสั้นๆนะเกี่ยวกับป้ายทั้งหมดนะครับผมจะบอกว่า เราเนี่ยสามารถ ใช้ตรงนี้นะก็บอกว่าให้เราเนี่ยห้ามลืมซื้อกระสุนประมาณเลยนะครับก็คือจำเป็นต้องซื้อกระสุนทุกอันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราให้ดูกันนะพอเวลาตายเนี่ยผมก็จะขึ้นว่า game over แล้วให้เราสามารถกด retry ได้นะครับผม ตรงนี้เลยนะแล้วกด done ไปเลยนะครับ จะมีการ saving เกิดขึ้นนะครับผม ตอนนี้เราขอวาง barricade ไว้ละกันนะครับเพราะว่ามันจะ ช่วยอะไรได้หน่อยหนึ่งนะครับ โอเคครับตรงนี้คือจุดยุทธศาสตร์ที่ผมชอบมากเลยทีเดียวตรงนี้นะครับ ผมจะอธิบายสั้นๆก็คือว่านะครับผมทั้งหมดเนี่ยมันจะมีขึ้นบอกว่าจะมีตัวนี้จะมีสอนในเรื่องของการขึ้นบันไดนะครับผมให้กด W A S D ในการขึ้นบันไดเอ้ย W W กับ S นะครับผมคือขึ้นกับลงเนี่ยในการขึ้นบันไดนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะมีการสอนว่าเรานะผมเมื่อกระสุนหมดเนี่ยเรานะครับสามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธที่ใช้อาวุธถือได้คือมาลีนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเบสิกที่ควรจะรู้อยู่แล้วนะครับผมก็ได้ทดสอบไปให้ดูตั้งแต่ตอน ครึ่งคลิปแรกแล้วนะครับผม ตรงนี้เราก็เล่นกันต่อเลยนะครับ นะครับผมก็ซอมบี้นะผมใน รู้สึกว่าอีกประมาณแมตช์ day หน้านะครับผมก็จะเก่งกว่านี้เยอะนะครับผมเป็นซอมบี้ที่ กล้ามยังใหญ่อะนะครับผมคือโหดมากจริงนะครับแล้วก็ผมยังไม่เคยผ่าน นะครับซอมบี้โหดๆตอนนั้นไม่ได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้นะครับเพราะตอนนั้นเล่นมานานพอสมควรแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ เก็บแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคก็ ลืมไปนะผม ไม่แน่ใจผมบอกไปหรือยังเพราะว่าคลิปเมื่อกี้ผมว่าบอกไปแล้วนะฮะแต่ว่า ผมอัดไปแล้วเสียนะฮะก็คือสำหรับเกม Minecraft นะผมก็จะอัดใน map เป็น map นะครับผมไอเรื่องของ Survival เนี่ยผมจะคาไว้ก่อนนะครับเอ้ยกระสุนหมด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 นะครับ จะคาไว้ก่อนเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรดีนะครับแล้วก็ ยังไม่รู้จะทำอะไรนะครับโอ้โหซอมบี้มากันเต็มเลยครับตอนนี้เพราะว่า กระสุนผมหมดแล้วกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้วจะมาเล็กหนา นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นเล่นใน map นะครับผมซึ่งผมอาจจะย้อนไปใน map 1.2.5 เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยกินสเปคด้วยนะครับแล้วก็หาแบบดีๆเล่นได้แล้วนะครับโอเค day 6ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือ2วันจะ advance ขึ้นกว่านี้นะครับผมซึ่ง เป็นยังไงเนี่ยเราไปดูเลยดีกว่านะครับตอนนี้เงินเรามีอยู่ 21,294 บาทซึ่งเราสามารถซื้อปืนได้ทั้ง3อันนี้แล้วนะครับยกเว้นปืนอันนี้ซึ่งผมเนี่ยจะบอกเลยว่าผมอาจจะไม่ซื้อปืนนี้แล้วนะครับเพราะว่า 200,000 นี้มันก็เยอะไปนะครับหน่วย10 100 พันอ้าวหมื่นนี่หว่า ซื้อได้แล้วเหรอวะ อาจจะ ปิ้งปอง ตอนนี้เราก็สามารถซื้อปืน Barrett M82 ได้แล้วนะครับซึ่งคือเป้าหมายสูงสุดของเราตอนนี้นะฮะเราจะใส่ปืน กระสุนปืน.50 นะครับ ใส่เข้าไปนะฮะนี่ใส่เข้าไปอีกนะฮะเอาตังค์หมดกำโทษใบ นะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังมีปืนอันนี้แล้วนะฮะเราใส่ที่ primary เลยนะครับแล้วก็ใส่ดาบเข้าไปด้วยนะครับ เกมนี้บอกเลยว่าสามารถ continue ได้นะครับผมเมื่อกี้ผมได้ออกจากเกมไปแล้วก็เอ้ยเมื่อกี้ผมได้ ตายไปใช่ไหมกดไปที่เมนูนะครับแล้วก็เลยได้ออกจากเกมไปแล้วก็ continue ได้นั่นเองนะครับตอนนี้เรามาสร้าง barricade ไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ ปึ๊บปิ้งปองตังไม่มีช่างมันครับ ปืนใหม่ของเราคือปืน Barrett M82 ตูม เป็นไงครับโหดไหมล่ะทีเดียวตายเอาไปกินเอาไปกินนะโอ้โหทีเดียวยิง2ตัวได้เลยครับเห็นไหมฮะ แต่ว่าข้อเสียของปืนนี้ก็คือยิงช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่า damage เนี่ยจะเยอะเหมือนกันแต่ว่าเวลายิงเนี่ยจะ reload ช้ามากเลยนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในข้อเสียของปืนอันนี้แต่ว่าเรื่องความรุนแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผม บางครั้งถ้าเรายิงไม่ทันเนี่ยเราควรจะ reload เปลี่ยนเป็นอันเก่าก่อนนะครับคือปืน AK นะครับตรงนี้ก็จะเป็น เรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าปืนนี่ ตูมทีเดียวครับดูนะครับ ปุ้ม ดูครับหมดนี่หมดนี่ทีเดียวทีเดียวตายทีเดียวตาย นะครับยกเป็นขบวนมา ยกเป็นขบวนมายิงทีหนึ่งนัดนะฮะถ้าจำไม่ผิด ยิงทีละหนึ่งนัดนะครับไม่ใช่ยิงทีละหลายนัดนะครับ ตูมเอาไปกิน2ตัวครับ เอ้ยข้างหลัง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 โอเคโอ้โห reload ช้ามากเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งในข้อเสียของมันแต่ว่า ถ้าเราเนี่ยสามารถ ทำดีๆนะครับแค่เราเนี่ยตั้ง barricade เอาไว้นะครับมันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้หน่อยนะครับ โอเคเราจะมาตั้ง barricade ไว้ตรงนี้เลยนะครับนะบ้านรวยอยู่นะฮะปิดทางเข้าไปเลยครับกดสตาร์ทเรียบร้อยครับ มากันเลยนะฮะ เราขอจบ day 7ไปละกันนะครับ แล้วเราก็จะ จบคลิปนี้ไปนะครับ แต่ว่า จบคลิปนี้นะผมคือที่ day 7เลยนะครับ ว่าเอาคลิปนี้คงจะไม่นานนะครับ หวังว่าอย่างนั้นอย่างหวังว่าอย่างนั้น เอาไปกินนะครับ มา เอ้ย ตูมมา ตูมเอาไปกิน เอาไปกินมา damage ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผม แล้วก็น่าจะเป็นปืนที่แรงที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าถ้าหลังจากนี้เนี่ยจะมีปืนที่ ยิ่งใหญ่กว่านี้ไหมนะฮะ แต่ว่า ตอนนี้เห็นเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันมีหน้าทั้งหมดนะฮะ4หน้า แต่ว่าผมเห็นปืนอีก2หน้าเนี่ยมันว่างเปล่าไปนะครับ ตอนนี้ยิง3ตัวรวดครับ ยิง3ตัว เอ้ย4ตัว เอ้ยตายไหมตายตายไหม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  ตายไหม ตายไหม เป๋าพยาบาลครับ กระเป๋าพยาบาล เก็บมา100เต็มนะครับผม ตายซะ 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 เอ้ยพัง พังครับ barricade พังแล้ว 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 พังแล้วนะครับผม ก็คงจะแบบนี้แบบสุดท้ายแล้วนะครับผม คงจะไม่มากกว่านี้แล้ว ไม่มาก ไม่น้อย ไม่น้อยกว่านี้แล้วนะครับผม โอเค ว้าว โอ้เอาไปกินครับ ตายสักที ตาย ตายหรือยัง เมื่อไหร่จะตายฮะ เมื่อไหร่จะตายฮะ เฮ้อ พัก พัก พักแป๊บ พักให้เราพัก พักแป๊บหนึ่งไม่ได้ไง เอ้ย พักหน่อย เอ้ย ตายครับผม โอเคครับ โอเคนะผมก็เกมนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะผมก็ขอบคุณเกมดีๆจากTorch Production ครับผม แล้วก็จากเว็บ armorgames.com นะครับผมก็ใครต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะผมในเว็บ Google นะฮะพิมพ์ว่า days to die นะครับผม แล้วก็เข้าในเว็บของ Armor Games นะครับผม ส่วนถ้าง่ายกว่านั้นนะก็คือคลิกไปใต้ลิงก์นะครับผมที่ผมแปะไว้ให้เลยนะครับผมก็ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะผมก็ใครสนใจเล่นกดไปได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมถ้าใครชอบนะฮะก็กดไลค์ก็ subscribe กันด้วยนะครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม see you again next day นะครับผมโอเค bye bye วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ yeah.